สวัสดีครับ มื้อนี้พบกับรายการiSan Kitchen มื้อนี้ก็มีเมนูเฮ็ดกินง่ายๆนั่นคือซั่วข้าวปุ้นนะครับ กับไปเบิ่งวัตถุดิบมันครับ ข้าวปุ้นนะครับ น้ำเปล่าครับน้ำร้อน ปลาแดกครับน้ำปลาแดก ผงชูรสครับนี่ หอมแดง บักพริกผงครับ ถั่วฝักยาว ผักขาลวกบ่ครับนี่
ลวกครับ
กลับมาเบิ่งวิธีเฮ็ดครับ
ที่บายทุกคนใช่
เอาหอมแดงครับใส่ครับพริกผง ทีนี้ต้องใส่โคกกับสากด้วยครับแต่ว่าอยู่นี่บ่มีครับ มา ทุบแบบให้มัน
ทุบๆๆมันเข้ากัน ที่จริงมันต้องใส่พริกสดแม่นบ่
แม่นครับจะเฮาซื้อพริกมาผิดใส่ไปเลยครับ
กินได้คือกัน โอ้ ไม่ค่อย แหลกเท่าไหร่เลย มักเผ็ดก็ใส่พริกหลายบ่มักเผ็ดก็ใส่น้อยน้อย อันนี้เอาข้าวปุ้นใส่ ใช่ไหมการ์ตูน
ผมใส่ครับ
ตามด้วยน้ำร้อน น้ำปลาแดกเขย่านิดนึง
ใส่เป็นตาเข้มแต่ครับ
หมักเค็ม ตามด้วยผงนัว ผงนัวนิดหน่อย คนให้เข้ากัน มาเบิ่งใกล้ๆนี่นะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน หน้าตามันก็สิประมาณนี้แหละครับ นี่เท่ากับผักขาหรือชะอม เด็ดใส่ไปจั่งซี้เห็นบ่ ผักถั่วเราก็มีเราก็ เอาใส่ จั่งซี้ ก็สิประมาณนี้ ถ้ามักผักอะไรเราก็ผักใส่อีก นี่ แล้วทีนี้ก็กินได้เลย นี่คือซั่วข้าวปุ้นเฮ็ดกินได้ง่ายๆ